สวัสดีครับ พบกับร้านปาดแม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้จะมาดูนะครับลักษณะของลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ นะครับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้เนี่ยต้นตำรับมาจากร้านปาดแม่โจ้พันธุ์ไม้ เพราะว่าเราเป็นคนตั้งชื่อนะครับ ร่วมกับกลุ่มเกษตรหนุนนาน เป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างจากตัวอื่นนะครับ เราจะมาดูลักษณะของใบนะครับ ลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้เนี่ย นะครับ ใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ไม่ยาวนะครับ ใบค่อนข้างที่จะใหญ่ นี่ก็คือวันที่ 22 นะครับ ก็คือ นี่ครับจะเริ่มทำการ ถอดแล้วนะครับ เพื่อรอจำหน่าย เริ่มจำหน่ายก็คือ วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ 1 กรกฎาคมเนี่ย เราก็จะทำการถอดลักษณะของต้นที่ขึ้นในกลุ่มสองชั้นนะครับ เนี่ย ลักษณะที่เป็น2ชั้นเนี่ยเราก็จะถอดออกมานะครับ ส่วนชั้นเดียวเล็กเนี่ยเราก็จะเลี้ยงนะครับ เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ2ชั้นเนี่ยเราก็จะถอดออกมา จำหน่ายในรุ่นแรกก่อนนะครับ นี่นะครับ ลักษณะถอด แล้วก็จะเลี้ยงพอเราถอดใหญ่ออกมานะครับ พวกที่เล็กก็จะ ยืดแล้วก็โตขึ้นมาอีกนะครับ ลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้เนี่ย นะครับต้นตำรับก็คือจากร้านปาดแม่โจ้พันไม้นะครับ เพราะว่าเราเพาะเองขายเองเราไม่ได้จำหน่ายผลไปให้กับ ร้าน อื่นนะครับ ไม่ส่งต้นกล้าร้านอื่นก็มีบ้างเฉพาะในกลุ่มสนุกหนานโดยอาจารย์คำนึงนะครับ โดยต้นกล้าเนี่ย เราเพาะเองขายเองไม่ได้ส่งตามร้านนะครับ เห็นมีบางเพจบางกลุ่มบางร้านนะครับ ไปขายเป็น ลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้แต่นะครับเข้าไปดูแล้วก็ลักษณะลูกก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้เขาซื้อลูกมานะครับ บางครั้งซื้อมาจากอินโดนีเซียเป็นสีม่วงนำเข้า แล้วเป็นสีม่วง ธรรมดาในบ้านเรานะครับ ขายยากนะครับ ต้นพันธุ์พอสีม่วงพอลูกค้าต้องการม่วงจัมโบ้เยอะ ก็เลยจากเป็นสีม่วงธรรมดาก็มาขายเป็นม่วงจัมโบ้กันนะครับ แต่ถ้าเป็นม่วงจัมโบ้ของแท้แน่นอนก็คือ นะครับ ร้านปาดแม่โจ้นะครับ อย่างเดียวเพราะเราเพาะเองนะครับ นี่ลักษณะของใบนะครับ กับชุดนี้ก็จะพร้อมจำหน่าย 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ครับ คือตอนนี้ไม้กำลังรอขึ้นชั้นที่2นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราก็จะเปิดขายนะครับ ส่วน ชุดที่ยังเล็กเหมือนอยู่ด้านในนะครับ ยังเล็กอยู่ นะครับ อย่างนี้ยังเล็กอยู่เราก็ เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รอให้ใหญ่แล้วก็ถอดขาย เดี๋ยวจะให้ดูนี้ชุดนี้พ่อหลังนะครับ เดี๋ยว ชุดฝั่งนี้หมดนะครับ ครับฝั่งนี้หมด ก็จะมีชุดนี้น้องลงมานะครับก็กำลังวางเม็ดหลังนะครับเนี่ยกำลังจะขึ้นในชั้นที่2ก็จะไล่เลี่ยกันนะครับ จุดนี้นะครับรุ่นพี่กว่า นะครับมีชุดรุ่นพี่กว่านี้อีกอยู่ด้านหลังตอนนี้กำลังเริ่มทยอยคัดแล้วนะครับ นะครับ จะให้ดูลักษณะอันนี้ผลของสีเหลือง ในกลุ่มของสีเหลืองตัวนี้เหลืองไข่ไก่ของอาจารย์คันมึงนะครับ ตัวในประเภทสีเหลืองเนี่ย ครับออกมานะครับ ใบนะครับ ใบจะค่อนข้างที่จะยาว นะครับ ลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับใบจะ กลม นะครับเดี๋ยวให้ดูลักษณะต้นเล็กเอาชุดที่กำลังจะออกเหมือนกันนะครับ เนี่ยสองต้นนี้ นี่นะครับ สังเกตไว้ง่ายๆนะครับถ้าท่านซื้อไปแล้ว เขาบอกว่าสีม่วงสีม่วงนะครับแต่ถ้าออกใบลักษณะยาวเนี่ยอันนั้นไม่ใช่ม่วงแน่นอนนะครับ ใบยาวเนี่ยอยู่ในกลุ่มของสีเหลืองหรือสีเขียวนะครับเนี่ยครับอันนี้เห็นสังเกตก็คือสีเหลือง นะครับเหลืองไข่ไก่หรือเหลืองธรรมดาใบใกล้เคียงกันแต่ผมเนี่ยเพาะสีเหลืองไข่ไก่ซึ่งลูกใหญ่ที่เราทำรีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็อันนี้ ม่วงจัมโบ้ ใบสีเหลืองจะต่างกันนะครับ นั่นก็คือเราจะแยกได้ ในช่วงแรก ลักษณะของใบบ่งบอกของสี นะครับแต่ถ้าเป็นลูกสายเนี่ยแยกยากนะครับในลักษณะของต้นเล็ก ดังนั้นเนี่ยลูกสายเนี่ยค่อนข้างที่จะแยกยากแต่ถ้าเป็นลักษณะของสีเหลือง สีเขียวหรือสีม่วงนะครับค่อนข้างที่จะแยก ง่ายกว่านะครับอย่างนี้ก็คือผมเพาะสีเหลืองไข่ไก่ไว้ นะครับเหลืองไข่ไก่หรือกลุ่มเหลืองเนี่ยใบก็จะยาว นะครับในกลุ่มของม่วงจัมโบ้เนี่ยใบจะใหญ่ นะครับรอนใบเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่รอนตัวนี้นะครับ ม่วงเนี่ยรอนใบนี้จะเยอะ แต่ถ้าเรามาดูในสีเหลืองเนี่ย รอนใบค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ไม่เด่นชัดนะครับไม่ขึ้นรอนเด่นชัดผิดกับม่วงนะครับม่วงเนี่ยรอนจะเด่นชัดกว่า นะครับ คือชุดนี้เราก็จะเริ่มจำหน่ายนะครับก็จะเนี่ยมีอยู่ นะครับก็จะเริ่มถอดจำหน่าย ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ก็คือ 087-289-8370 089-598-2797 หรือในกลุ่มก็ ลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ปาดแม่โจ้พันไม้หน้าเพจก็คือปาดแม่โจ้พันไม้ Facebook ก็ทุเรียนเสริมรากปาดแม่โจ้พันไม้ตอนนี้ก็โดนปิดกั้นอยู่นะครับเพราะว่า เขาอยากให้เราลงโฆษณาขายกับเขาแต่เรายังไม่ลงโฆษณาก็เลยโดนปิดกั้นปิดการมองเห็นอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าติดต่อมาทางในกลุ่ม ลำไยคริสตัลหรือหน้าเพจปาดแม่โจ้พันไม้เนี่ยก็จะ ติดต่อได้เลยนะครับจะพาไปดูอีกที่หนึ่ง นะครับเราจะมาดูตรงนี้นะครับเด่นชัดเลยนะครับม่วงจัมโบ้เนี่ยครับรอนใบเหมือนที่ผมบอกก็คือรอนใบเนี่ย ค่อนข้างที่จะเห็นเด่นชัดนะครับในกลุ่มของสีเหลืองนะครับ ลอนใบไม่เห็นชัดแล้วก็ใบจะยาวในกลุ่มเหลืองนะครับนี่ก็คือชุดนี้จะเป็นเหลืองไข่ไก่นะครับเพาะเหลืองไข่ไก่เอาไว้ สีม่วง เวลาเราเพาะเนี่ย ต้นจะออกมาเขียวสมบูรณ์เกือบทุกต้นประมาณทุกต้นนะครับแต่ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ย ก็จะมีลักษณะเนี่ย น่าจะขาดพวกธาตุอาหารนะครับหรือเกิดจากความสมบูรณ์นะครับก็จะมีบ้าง มีเกือบทุกร่องนะครับลักษณะของสีเหลือง นะครับลักษณะของแต่ละสายพันธุ์บ่งบอกนะครับชนิดของใบวิธีการ ดูแลได้นะครับนี่ก็คือเหลืองไข่ไก่ ชุดนี้นะครับ นี่ก็คือ กระท่อมกระแท่มนะครับตอนนี้ก็เป็นกระแท่มแล้วนะครับเพราะว่า ตลาดไม่เดินนะครับก็เพาะเอาไว้จำหน่ายในร้านนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นชุด น้องนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดน้องเหมือนกันนะครับถ้าอยู่เนี่ยครับ ตรงนี้ถ้าอยู่ใกล้แดดเนี่ยครับข้างบนนะครับเป็นแดดเนี่ยการอัตราการงอกเนี่ย น้อยมากนะครับแทบจะไม่งอกเลยนะครับ แต่ถ้าอยู่ข้างในเนี่ยนะครับก็จะงอกสมบูรณ์กว่านะครับ อันนี้ก็คือลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ นี่ชุด เกือบสุดท้าย นะครับชุดนี้ นะครับนี่ชุดน้อง นะครับส่วนในชุด ร่องนี้ก็ยังเป็นน้องอยู่นะครับ แล้วก็จะมีชุดนะครับชุดพี่ นะครับชุดพี่ ครับชุดนี้ก็คือพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ก็คือประมาณ1 กรกฎาคมนะครับ ท่านก็สามารถ ทักมา ซื้อได้เลยนะครับทำการ นะครับร่องนี้ก็คือทำการ คัดแยกแล้วนะครับอันนี้ก็คือไซส์ที่ เล็กนะครับนี่คือไซส์เล็ก นี่ก็คือเอามาเลี้ยงนะครับแยกออกมาให้ห่างแล้วก็เลี้ยง นะครับเรามาเลี้ยงต่อก่อนนะครับ แล้วก็พอโตเราก็จำหน่ายนะครับ พอนะครับแต่ละร่องเราก็จะถอด นะครับถอดออกนะครับเนี่ย พวกที่ยังเล็กๆอยู่พวกนี้นะครับเราก็เลี้ยงไว้ก่อนแยกไว้ก่อน ถอดเฉพาะ ต้นที่สมบูรณ์และก็ใหญ่ จำหน่ายนะครับ จุดนี้นะครับเราไปวางให้ห่างวางให้แยกนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ นะครับโตขึ้นมาเลย เพราะว่าตอนเนี่ยครับมันอยู่ลักษณะนี่ พอแน่นเนี่ยตัวที่โตเร็วก็จะยืดออกมาเราต้องถอดออกมานี่ครับ รถพร้อม นะครับก็จะเริ่มทำการถอดแล้วก็จำหน่าย เริ่มจะจำหน่ายตอนนี้ก็คือแยกไปวางพร้อมจำหน่ายเราก็จัดส่งได้เลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราพามาดูลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ของปาดแม่โจ้พันไม้นะครับแล้วก็จะมีเหลืองไข่ไก่อยู่ นะครับ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ